สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นไงช่วงนี้เอ ช่วงนี้ขายงัวดีครับ ช่วงนี้เฮ็ดจั่งใด
ก็ได้ขายเรื่อยๆ อยู่ครับ ก็หมุนเวียนเรื่อยครับ
ได้ขายเรื่อยๆ นะครับเนาะ
ครับ
อ้ายถามนะ ตัวเนี้ยหลายๆ ฟาร์มนี่เขาเจ้ามันขายบ่ค่อยออกปานใด เอมีเคล็ดลับปานใดในการให้ลูกค้าเขามาซื้อเฮา
ครับ ก็คือการรับประกันกันครับ
ครับ
การบริการหลังการขาย
ครับ
ถามข่าวงัวกันนะครับ
ครับ ว่าง่ายว่าอยู่นี่นะครับ หันว่าท้องคือท้องเนาะ ตรวจท้องให้เรียบร้อย มีหยังเขาก็ซอยแก้ไขปัญหาให้นะเอเนาะ
ครับ
มื้อนี้มีงัวทั้งหมดจักตัวครับที่เป็นล็อตใหม่ที่เข้ามาครับ
มีแม่ท้องอยู่สามตัว แล้วก็แม่ลูกอยู่สามโคมครับ
ครับ ตะกี้อ้ายก็เฮ็ดคลิปให้แบบหยาบๆ เนาะ ทีนี้ขออยากเบิ่งรายละเอียดปะ ให้เบิ่งตัวแรกครับ มื้อนี้ขออยากให้เอจูงมาให้อ้ายเบิ่งในแต่ละตัวครับ เพราะว่าบ่ฟ้าวปานใด มื้อนั้นน่ะคืออันฟ้าวหลาย บังคับให้น้องเบิ่งทีละตัวแล้วฟ้าวฟ้าวฟ้าวเฮ็ดคลิปไป มื้อนี้ผมพาพี่น้องเจาะรายละเอียดแต่ละตัวครับพี่น้องครับ สิได้เห็นนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวแรกเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวลูกกระทบเนาะเอเนาะ
ลูกกระทบครับ
เป็นงัวลูกกระทบ เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับ ตัวนี้มันได้ลูกตัวเองว่าตัวนี้
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวขออยากถ่ายให้เบิ่งครับทีนี้ครับ ตัวนี้ลูกที่สามในท้องเนาะตัวนี้เป็นงัวแดงโบดครับ
ครับ
ลูกกระทบฮินดูบราซิลครับพี่น้องครับ ท้ายสูงกว่าเองว่าตัวนี้
150 บวกครับ
150 บวกเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคือเรื่องโครงสร้างครับพี่น้องครับ เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิล แล้วเรื่องเม็ดสี สีแดงเม็ดมะขามครับ แล้วเป็นงัวโบดพร้อมนะครับ พอเดชบอกว่าสไตล์พอเดชคืองัวแบบนี้นะพอเนาะ นะครับ เป็นงัวลูกกระทบฮินดูบราซิลนะพี่น้องนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ท้อง 3 เดือนครับ ท้องกัปตันพารวย 3 เดือนครับ
ผสม
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องกัปตันพารวย 3 เดือนนั่นเองเนาะ
ครับ
ตรวจท้องในอัลตราซาวด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอานะครับ จุดเด่นก็คือเป็นลูกกระทบเลยพี่น้องครับ แล้วเป็นงัวโบดสีแดงเข้มครับ เจ้าบ่าวเอตรงสิ
ตัวนี้ 52,000 บาทครับ
52,000 บาทเนาะประกันท้อง
ครับ ประกันท้อง
ครับ พี่น้องครับ สมัยตะกี้เนาะ เป็นงัวลูกกระทบสิอะนะครับ เป็นใหม่ๆนะ ทางโกสุมที่เขาเฮ็ดคลิปมานะครับ แล้วว่าได้ลูกบราห์มันแดงเข้ามา มันจะได้เรื่องโครงสร้างและกล้ามเนื้อเนาะ เฮ็ดให้ลูกผสมตอนนั้นในราคาสูงขึ้น ได้ขายหลักแสนทีนะครับ ตัวนี้ อันนี้ไว้ฟังก็คือดอก แต่ว่าช่วงนี้มันก็ราคาดรอปลงแล้ว ตัวนี้คือ 52,000 บาท ไปลุ้นเอาเนาะ ว่าสิได้ตัวผู้ตัวแม่
ครับผม
แต่เขาผสมบราห์มันเข้าไปเพื่อเพิ่มเนื้อหนังของมันเข้าไปเนาะเอเนาะ
ครับ เพื่อมาดึงเรื่องเนื้อหนัง เพราะแม่มีโครงสร้างแล้วครับ
คือเขาเอาโครงสร้างระบวกเนื้อหนังของบราห์มันเข้าไป
ครับ
ปะ ตัวต่อไป
ก็สิได้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเก่าครับ
ครับ ตัวนี้คือเป็นงัวลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ ก็คือใส่บราห์มันนะครับ ก็มื้อนี้พ่อเดชปล่อยให้เอเป็นนายฮ้อยเต็มโตแล้วนะครับ อาชีพหลักเป็นตำรวจ อาชีพรองเป็นนายฮ้อยเนาะเอเนาะ
ครับ
แต่ว่าทุกมื้อนี้เป็นนายฮ้อยเต็มโตแล้วนะครับ ครับ มานี่มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้งัวตัวนี้มันดึงหูเนาะเอเนาะ
ครับ
เป็นงัวบราห์มันลูกผสมพี่น้องครับ ที่โครงสร้างดีครับ ตัวนี้สูงเท่าไหร่เอ
150 บวกคือกันครับ
ตัวนี้สูง 150 บวกเนาะนะครับ
ครับ
บ่เป็นหยังนะครับ ตัวนี้นะครับ 150 บวก มันได้ลูกตัวเองว่าตัวนี้
ท้องแรกครับ
แม่สาวท้องแรก
ท้องแรก
เพราะว่ามันเป็นงัวลูกกระทบเนาะพี่น้องครับ
ท้อง 5 เดือนแล้วครับ
นี่มันเขาเพิ่งออก ข้างนี้มีบักอยู่เขา เป็นงัวโบดพร้อมคลิปหูดำนะครับ เครื่องเพศดำตัวนี้นะครับ ผสมตัวได้ไปเนาะ
ผสมช็อกโกแลตไว้ 5 เดือนครับ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่เป็นงัวที่สีเข้มเนาะ
ครับ
นะครับ ที่นี่เขาก็เลยเติมเนื้อสีแล้วกับเนื้อของบราห์มันเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ผสมช็อกโกแลตไว้นะครับอัลตราซาวด์ไว้ตัวนี้เอ๊ะ
5 เดือน ครับ ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ผสมบราห์มันแดงชื่อเจ้าช็อกโกแลตไว้นะครับพี่น้อง 5 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวไซส์ใหญ่เนาะ ว่าไง แต่ว่ามันหังทันได้อ้วนซื่อเนาะเอเนาะ
บ่ทันได้อ้วนครับ
ทีนี้เขามาเติมสีเติมเนื้อเข้าไปในรุ่นของลูกของเขาครับ ว่ารุ่นเอาที่ตัวผู้ตัวแม่
ครับ
ตัวนี้บาทเอตรงสิ
ตัวนี้เปิดไว้ 65,000 บาทครับ
65,000 บาทเนาะ
ครับ ราคาคุยกันได้ครับผม
ราคาสามารถต่อรองได้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวไซส์ใหญ่นะครับ เป็นลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ ผ่ามาแล้วพี่น้องครับ แล้วก็ผสมบราห์มันเข้าไปนะครับ เจ้าช็อกโกแลตนะครับ ราคา 65,000 บาท
ครับ
คือบอกง่ายๆว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมเคยบอกน้องเอว่า คือบ่ซื้องัวแบบบราห์มันไปเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์พ่อเดชเนาะ มักนะครับ แต่ว่าได้ขายเก่า ผมถามนะพ่อ แม่นจั่งซี้มันได้ขายบ่งัวแบบนี้
ก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่เด้ล่ะ
ส่วนใหญ่จังหวัดใดที่พ่อว่าที่มักซื้อแบบนี้
ที่ไปมันก็ไปทางบุรีรัมย์แน่
กับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไปนี่แหม
นะครับ จริงๆ
โคราชไปนี่แหม
ครับ อันนี้คือสไตล์พ่อเดชซื้อเนาะ จะเป็นงัวโครงแบบนี้
เพราะว่าเขาจังมาดอดเอาอย่างนี้แหมล่ะ
จังมาใส่บราห์มันออกไปเนาะ โอเคนะ 65,000 นั่นเองเนาะ
65,000 ครับ คุยกันได้ครับผม
นะครับ <coughs> อันนี้ยังเป็นงัวสมัยเก่านะครับ งั้นงัวสมัยใหม่จะเป็นตรงสั้น หัวผมจะมักก็คือบราห์มันหัวโล้นเฮ็ดเขาแล้วนะครับ แบบโครงสร้างบ่ใหญ่ แต่ว่าได้เรื่องกล้ามเนื้อเม็ดสีนะครับ บ่เป็นหยัง พ่อเดชมักโครงสร้าง เอาโครงสร้างเข้ามาก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
นี่มาลูกเขา
ครับ เป็นลูก CY096 ครับ
ลูก CY096 นะครับ ตัวนี้ แม่เขาได้ลูกตัวของตัวนี้
ลูกแรกครับนี่
ว่าลูกตัวแรกเนาะนะครับ
ครับ
เอานะครับ ลูกตัวแรก ลูกจะเดือนเอตัวสิ
ลูก 4 เดือนกว่าแล้วครับ
ลูก 4 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
แม่ท้องว่างบอกที่ไหนครับ
ท้องว่างครับ
ลูก 4 เดือนแม่ท้องว่าง ตัวนี้ลูก CY096 เนาะ
ครับ
จักบาทกับเอคมนี่
59,000 บาทครับ
59,000 บาท
ครับ
เอาตัวไงวะ
เลี้ยงบ่โดนก็ได้ผสมครับ
ตัวนี้ลูกได้ลูกตัวแรกเนาะ
ครับ
นี่ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้ 59,000 บาท พี่น้อง อันถ้าว่าไงว่าเขาบำรุงก็ดีให้กินพรีมิกซ์เข้าไป มันก็สิสามารถได้เซิงเลยนะครับ ตัวนี้ก็ 59,000 บาทก็บ่แพงปานใดครับ เพราะว่ามันลูกเดี๋ยวก็ใหญ่ไปหนาครับ ตัวนี้ แม่ก็เลือกกับพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องครับ สามารถเลือกตัวพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ 59,000 บาท
ครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
<coughs> อ้ายว่าตัวเนี้ยสิได้ขายก่อนหมู่ เพราะว่ามันได้สองตัวเนาะ ตัวที่สามทำรุ่นเอา นำไปกิน CK ฟอร์มิกก็ได้ครับ ได้เซิงเลย ขายของจากของ ไป ตัวต่อไป ปล่อยเลยนะครับ ราคาพอต่อโคมนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นงัวใส่ไงอยู่ แล้วก็เอางัวจ่อยมาเฮ็ดให้มันอ้วนสมบูรณ์ มันก็ได้เซิงแล้ว ตัวนี้มันลูกมันดูดนมอยู่ เพิ่งเอาเข้ามานะพ่อเนาะ ซื้องัวสี่ไปยังบ่ขาดทุนครับพี่น้อง <coughs> พอมันงัวใส่ยักษ์ อ่ะ เอาเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้เป็นงัวสมัยใหม่เนาะ เป็นบราห์มันเลือดสูงแล้วตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้กระดูกบ่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเนื้อหนังมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แม่สาวลูกแรกเนาะเอเนาะ
ลูกแรกครับ
คลอดอยู่นี่
คลอดอยู่นี่ ได้คลอดวันที่ 6 เดือนว่าหั่นนะครับ
อันนี้ลูกตัวใดครับ
ได้เดือนกว่า ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดง ตัวผู้ตัวแม่ครับตัวนี้
ตัวแม่ครับผม
โอ้ แม่ลูก ลูกตัวแม่ ลูกพริกแดง สีดีเนาะ บ่มีลายเลยตัวนี้เนาะ
ครับ สีดีครับ
<coughs> นะครับ แทบบ่เห็น บ่มีฮอยด่างพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ลูกของเขา แม่เขาสูงเท่าไหร่เองว่าตัวนี้
สูง 145 บวกครับ
สูง 145 บวกเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้ เต้านมก็ดีเนาะ เต้านมแบบนี้มันเฮ็ดให้บ่จำเป็นต้องหยังก่อน หัวนมบ่ใหญ่เกินไป ลูกดูดนมได้ง่ายนะครับ
ครับ
หาการเบิ่งซื้อ เลือกซื้องัวนะครับ ตัวนี้ ลูกก็เก่งนะครับ
ลูกได้เดือนกว่าครับ
จักบาทเอคมนี่
79,000 บาทครับ
79,000 บาท
ครับ
<coughs> แม่ลูก ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
นะครับ พี่น้องบ่ต้องลุ้นเลยนะครับ ได้ลูกตัวแม่แล้ว ฮ้องไว้ 79,000 บาท เลี้ยงไปจักเดือนหนึ่ง กินอาหารดีๆ ในผสมแน่นอนครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ 79,000 บาท ราคาทางนี้สามารถต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม
นะครับ บางเทื่อเพิ่นบอกว่างัวท้องแพงกว่างัวมีลูกแล้ว ตอนนี้วันนี้แม่ลูกแล้ว เห็นตัวแม่แล้ว ตัวนี้ลูก
อันนี้บ่ได้ลุ้นครับ
บ่ต้องลุ้น
บ่ต้องลุ้นว่าสิเป็นตัวแม่ ครับ บ่ต้องลุ้นว่าสิมีชีวิตบ่มีชีวิตครับ
ครับ อันนี้คือเลี้ยงให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
<coughs> ตอนนี้เขาเดียวก็ได้เซิงเนาะเอเนาะ
ครับ
79,000 บาท
ครับ
โอเค ไป ตัวต่อไปนะครับ ราคาก็พอต่ออยู่เนาะ เห็นเนาะ <coughs> อันนี้ได้เอ งัวตัวนี้มันเป็นในลูกข้างในนี่
ตัวนี้เป็นลูกแม่ครับ
ให้ลูกตัวนี้บ่
แม่นนี่ ลูกตัวดื้อๆ นะครับ
มันคือให้ลูกเกินโตแท้เอ
ให้ลูกเกินโตครับ
แม่นบ่
ครับ
<coughs> เดี๋ยวสิว่าตีงัวคนนี้แหละ แม่ว่าวันใดแต่ลูกเก่งอยู่เนาะ
ครับ แม่สูงประมาณ 135
ครับ แม่สูง 135 เนาะ
ครับ
อันนี้ลูกตัวไหนครับเอตัวนี้
ลูก KF68 ครับ
อ้ายเบิ่งแล้วลูกอย่างเงี้ยก็แม่หลายนี่ตัวนี้ เบิ่งแล้วเบิ่งขาก็ยาวพร้อมนะครับ แล้วก็แม่มันในเนื้อหนัง ถึงมันเขาบ่สูงแต่เนื้อหนังหลายกว่างัวตัวใหญ่อีกตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ลูกมันได้เดือนละเอ
ลูกได้สิเข้า 3 เดือนแล้วครับ
ลูกจะเข้า 3 เดือนแล้วครับ
ครับ
แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
ป๊าด ลูก 3 เดือนแล้วยังบ่ยุบอยู่เนาะเอเนาะแต่ว่าเนื้อดีอีหลีงัวตัวนี้
ครับ เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดีครับตัวนี้นะครับ กะ มันได้ลูกตัวเองวะตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกสอง ตัวที่สาม
ตัวนี้ลูกสองครับ
อ้าว ลูกสองตัวพี่น้องครับ ลูกสามกำลังสิไปนะครับ
ครับ
ราคา
ราคา 65,000 บาทครับ
65,000 บาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือลูกมันเก่งเนาะนะครับ แม่ก็ให้น้ำนมดี แต่บางเต้านมมันก็ดี
ครับ
เป็นงัวโบดพร้อมให้ลูกแดงเข้มเลยตัวนี้นะครับ ปะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งลูกมันนะครับก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เห็นว่าเอ๊ะ ลูกมันน่ะ
แม่นครับ ตัวหน้านะครับ
KF68 เนาะ
ครับ
ลูกมันได้ไงดอก หนอกก็ดีนะครับ เนื้อหนังก็ดี หนอกก็ใหญ่ เกินแม่หลายแล้วลูกครับตัวนี้
นี่บราห์มันเลยซื้อมาลองเบิ่งว่าเพิ่นวิเคราะห์ใส่กันว่างัวโครงสร้าง
อันนี้งัวบราห์มันเนาะพ่อเนาะ <coughs> โอเค วันนี้มาเบิ่งงัวที่เป็นงัวสมัยใหม่เนาะเอเนาะ
ครับ
นี่แบบที่ว่าอ้ายอยากให้ซื้อเข้ามาไว้ในคอก แต่ว่าก็บ่หยังดอกครับ ซื้อได้ทุกแบบนะครับ ตัวนี้เป็นงัว F1 กันว่าเอ๊ะ
ครับ F1 มีใบครับ
มีใบ
เป็นลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงนะครับ ตัวนี้เฮ็ด
ท้อง ท้องอันดามัน ท้องอันดามันได้ 3 เดือนแล้วครับ
มันหยอกกัน มันบ่ได้เด็ดออกข้างนอกเทื่อนะครับ ท้องอันดามัน
ครับ
ได้ 3 เดือน
3 เดือนครับ ตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วครับ
อัลตราซาวด์นั่นเองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวไซส์กลางเนาะ
ครับ สูง 140 ครับตัวนี้
นะครับ ก็สูง 140 ตรวจท้องแล้วนะครับ
ตรวจท้องแล้วครับ บ่มีตำหนิครับผม
ครับ จักบาทเอตรงสิ
ตัวนี้ 62,000 บาทครับ
62,000 บาทเนาะ
ครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับ
ประกันท้องประกันตำหนินะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงัวบราห์มันหัวโล้นสีแดงครับ ก็เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เป็นงัว F1 นะครับพี่น้อง เอา แต่ว่าแบบนี้มันแล้วแต่คนมัก ถ้าผู้ใดมักกระดูกใหญ่ก็เอาไปทางพุ้นนะครับ ถ้าผู้ใดมักกล้ามเนื้อกระดูกน้อยก็ทางนี้ครับ เอาแต่ที่มักนะครับ ราคาตามเกรดตามความชอบแต่ละคนเนาะ
ครับ
มาที่นี่หมดไปเอ๊ะ
หมดแล้วครับผม
ในหุ้นก็มีหลายเนาะเอเนาะ ครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาเวลาจำกัดนะครับ ครับ ก็เลยขอให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน อยากเบิ่งตัวจริงหลายที่นี่ครับ เต็มคอกนะครับ มีอยู่สองคอกพุ้นละ ทางพุ้นก็แม่นนะครับ แม่นเบิดพี่น้องครับ เอา เอ มื้อนี้ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวของพ่อเดชนี่ครับ สามารถติดต่อช่องทางใดได้ครับ
ครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ
064
ครับ
080
ครับ
3555
ครับ
ครับ หรือว่าเฟซบุ๊กธนกิจฟาร์มครับ
ครับ
หรือว่ามาชมตัวจริงกะบ้านหนองเงินช้างครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองสารคามครับ
บอกง่ายๆว่าน้องเอนี่คือจุดเด่นที่เขาอยู่ได้มา 4 ปีแล้วเนาะเอเนาะ
ครับ
4 ปีคือ 5 ปีแล้ว 4 ปีกว่าแล้วนะครับที่อยู่ในที่นี่คือความซื่อสัตย์ต่อพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
มันว่าเอ
ครับ
แล้วก็เป็นคอกเดียวที่อ้ายอยู่นำตลอด บ่เคียงข้าง บ่เคยหนีเลยนะครับ เอา ก็ผมให้ความเชื่อมั่นว่าคอกนี่แหละพี่น้องที่ผมกล้ารับประกัน เวลาผู้ใดถามหมูหันว่าซื้องัวอยู่ไส ผมก็แนะนำแต่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ เอา สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ